เออเพิ่งรู้เมื่อก่อนนั้นไม่ได้ศึกษาเลยเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำไง เมื่อก่อนนั้นก็คือลงคลิปเพื่อเอาไว้เก็บไว้ดูเป็นไดอารี่ เป็นไดอารี่ว่าเราเอ้ยสมมติว่าแก่แล้วนอนติดเตียงหรือไม่ก็อยู่บ้านแก่งำเหงือกแล้วอ่ะเราจะได้รู้ว่าเออเรามี เราเคยไปเที่ยวไหนตอนนั้นเราหน้าตาเป็นยังไงเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้น่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็ลงคลิปนานๆลงทีก็ไม่ได้คิดอะไรนะ จนทำเดือน ทำเดือนอะไรกรกฎาหรือสะพ้าย
ฮะ
เดือนกรกฎา
ทำไมครับ
แล้วตอนนี้ล่ะทำเดือนกรกฎาทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ สิบสามคนน่ะ สิบสามคนเนี่ยทีนี้โหจะไปขอร้องให้คนมาตามเราเพิ่มเป็นสิบห้าคนมันก็ขอร้องไม่ได้เลยนะมันไม่ได้เลยบางทีแม้แต่ญาติกันก็ไม่ยอมมาติดตามเลยนะ จนจนมาถึงได้ห้าสิบคนแหละก็เริ่มเลยลองขึ้นไลฟ์ดู ไลฟ์ก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกยังร้องไห้อยู่เลยวันแรกดีใจมีคนมาดูเราไงดีใจ จนมาเดือนพฤศจิกา มีผู้หญิงคนหนึ่งเขามาแนะนำว่าทำไมไม่ทำ short ทำอะไรก็ได้ทำ short เออนั่นแหละถึงรู้จักทำ short ทำโพสต์อ่ะ เดือนพฤศจิกาธันวานั่นแหละคนก็เริ่มเลยที่ที่เป็นพันเป็นอะไรเริ่มแล้วเริ่มแล้วเราอุ้ยดีใจ อุ้ย เราผ่านไปได้แล้วไงเราก็ต้องทำขั้นที่สองเออก็เลยมานั่งคิดน่ะ พอนี้พอจะไลฟ์สดต่อก็กลายเป็นเซอร์ไพรส์โดนเซอร์ไพรส์มันเอา เอาโทรศัพท์ไปส่องหน้าตัวเองก็โดนไปสองเดือนน่ะแบนไปสองเดือนแบบไม่ให้เรานี่เลยลงโทษสองเดือนเต็มๆเลย จนมาเดือนกุมภาเดือนกุมภานี่แหละนี่เริ่มเป็นจริงเป็นจังเนี่ย กุมภามีนานี่เริ่มจริงจังเนี่ย เริ่มจริงจังเริ่มแบบสี่ร้อยจากสามร้อยสี่ร้อยชั่วโมงเนาะสามร้อยเนี่ย เนี่ยเนี่ยจนถึงทุกวันนี้เนี่ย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 เพิ่งจะได้ปสองทับเก้าเนี่ยยังไม่สามเลยเนี่ย เนี่ยแหละเพิ่งรู้ พอเราได้คนติดตามแล้วเราก็เริ่มอยากจะทำก็อยากจะทำข้อสอบ ข้อสอบอันที่สองไงแล้วเริ่มอยากจะทำอันที่สองไงเริ่มจะทำอยากจะทำชั่วโมงให้มันผ่านไงทีนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาก็เริ่มแบบ เริ่มแนะนำให้ไลฟ์ตอนกลางคืนตอนกลางคืนตอนนั้นไลฟ์เงียบก็ไม่น่าจะผ่านนะเพราะว่ามันใช้ตุ๊กตาตัวเดิม มาหัวเราะเพื่ออะไรอีก มาเอาหน้าแข้งมากินหน้าข้างดิ
หึ
ถ้าอยู่ช่องใคร นานเวลาหาย อ๋อเหรอ
ยายจ๋า
ถ้าอยู่ช่องใครนานๆเวลาหาย
ยายจ๋า
อะไรไม่เข้าใจ
เซอร์ไพรส์ขอกินบ้านจ๋านะ
โนโนกินเลย
โอ้โห
กินเลยก่อนจะไปบ้านฉันเธอก็ไปเละเทะฉันล้างอีกเธอกินเองล้างเองเลย ฉันไม่ได้ ผมลองแล้วอะ อะไรนะเดี๋ยวก่อนอ่านก่อน ถ้าอยู่ช่องใครนานเวลาหาย ใช่หรอ ใช่หรอ มันเกี่ยวหรอ ไม่ไม่เคยอยู่ใครนานอยู่แล้ว ไม่เคยได้อยู่ช่องใครนานอยู่แล้ว ถ้าเราไปไลฟ์อ่ะ ถ้าเราไลฟ์อ่ะ เราห้ามเขาบอกเขาพูดนะ เราก็ไม่รู้หรอก เขาบอกว่าถ้าเรากำลังไลฟ์อยู่ห้ามไปไปเว้น เขาไม่ให้ออกไปเว้น แต่ถ้าเราไม่ไลฟ์อ่ะ เราไปเว้นได้ เขาพูดเขาบอกเขาบอกเขามีคนบอกมาก็เลยไม่ทำ ถ้าหากไลฟ์อยู่ก็ไม่ไปบ้านใครเลย ผมอยู่ เอ้าเหรอ ไม่รู้สิ ไม่รู้ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วทำไปตามเวรตามกรรมนั่นแหละ เออ ช่างมาเถอะ ผ่านก็ผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรอย่าไปซีเรียส ขนาดไม่ซีเรียสบัตรประชาชนอยู่ไหนยังไม่รู้เลยทุกวันนี้ใบขับขี่อยู่ไหนยังไม่รู้เลย
ซีเรียส
เออ ยังไม่รู้เลย จนลูกบอกว่าแม่ประสาทกลับแล้วตอนนี้ ตั้งหน้าตั้งตาไลฟ์ตะบี้ตะบันตื่นขึ้นมาก็ไลฟ์
อย่าลืมปิดน้ำ
เอาไปปิดเร็วๆ เดี๋ยวแพรก็ด่ายายอีก เวลาหายไปทันทีสามสิบ ผมลองแล้ว ถ้าอยู่ช่องใครนานเวลาหาย หมายความว่าอะไรอ่ะ
ขี้ลืมแล้วเราอ่ะ
ลืมขี้ด้วย หมายความว่าอะไร ถ้าอยู่ช่องใครนานเวลาหาย ไม่เคยอยู่ช่องใครนานอยู่แล้ว ไม่เคยอยู่ช่องใครนานอยู่แล้ว เวลาหายไปสามสิบชั่วโมง โอ้ย ได้ก็จะได้แต่ละชั่วโมง ยากลำบากยังจะมาหายตั้งสามสิบเลยเหรอ ผมเช็คหลังบ้านตลอด เหรอ ไม่รู้สิ หายไม่หายก็ไม่รู้หรอก ไม่สนใจ บางทีก็ปวดหัวช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ มันจะผ่านก็ผ่าน ไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน แต่เราก็ต้องทำเต็มที่ไง เพราะว่าเดือนหน้ามันก็จะครบแล้ว ครบปีงูกินหางแล้ว เห็นเขาบอกทำไปเถอะ แต่ตอนนี้ก็พยายามไปก่อน